ดูสภาพสิ ถ้าฉันมาเป็นผู้จัดการร้านนี้เมื่อไหร่นะ ฉันไม่ให้แกเข้ามาในร้านเด็ดขาดเลย
ขอบคุณนะครับ
อี สภาพคนเก็บขยะดูแต่งตัวสภาพไม่หืมแก นี่ร้านเขาออกจะหรูหรา พนักงานนี่ปล่อยให้เข้ามาได้ยังไงเนี่ยสกปรก
ทำไมจะเข้าไม่ได้ล่ะ ร้านเขาไม่ได้ติดป้ายห้ามเข้าสักหน่อย
ก็ควรคิดเองได้หรือเปล่าว่าควรจะเข้ามาในร้านเขาไหม ดูสภาพสิ ถ้าฉันมาเป็นผู้จัดการร้านนี้เมื่อไหร่นะ ฉันไม่ให้แกเข้ามาในร้านเด็ดขาดเลย รู้ ก็ดูสภาพสิ เฮ้ย
เฮ้ย แก เดี๋ยวก่อน นั่นมันคนเก็บขยะที่ร้านอาหารนี่ มาไกลถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
แหมแก คนเก็บขยะก็ต้องเก็บไปทั่วปะวะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินใช่ไหม ก็ต้องทำปะวะ เออ ไปเถอะ
ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าจอดรถไกล
โอ้ยบ่นก็ได้ โอ้ยวันนี้เป็นวันสวยอะไรวะ เจอแต่ไอ้คนเก็บขยะ
ป้า ฉันต้องขอโทษด้วยนะ วันนี้ฉันลืมเอาเป๋าตังค์มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาจ่ายให้นะ
ได้จ้ะ
แหม ทำตีเนียน อยากจะกินของเขาฟรีละสิ ทำเป็นลืมกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ ที่ไหนได้ในกระเป๋าอะมีตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ป้า เจอคนแบบนี้บ่อยไหม
เขาไม่ใช่
ป้าไม่ต้องพูดหรอกครับ ไปก่อนนะครับ
จ้ะ
ตีเนียนจริง ป้า น้ำขวดหนึ่ง
อ่าจะเอาฟรีหรือว่าจะซื้อ
เอ้า ป้า หนูก็ซื้อสิ มาดูการแต่งตัวหนูสิ สวยปะล่ะ จะมากินฟงกินฟรี
งั้นรอแป๊บแล้วกัน
ป้านี่ก็ตลกเนาะ เร็ วหนูหิวแล้ว นี่ตรงเนี้ยเช็ดให้สะอาดเลยนะอย่าให้สกปรกนะ ดูแลความสะอาดด้วยน่ะฝุ่นเกาะเช็ดออกให้หมดเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วย
ได้ได้ครับได้ครับ
อ่ะดูแลดูแล
เป็นอะไรครับคุณลุง
นี่ เช็ดให้หมดเลยเนี่ยสกปรกมากเลยฝุ่นเกาะเต็มเลยเนี่ยฮะเช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลย
ครับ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 
อุ้ยบอกกี่ทีแล้วเนี่ยโอ้โหดูดูดู ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ครับผม
นี่เอาออกให้หมดเลย อย่าปล่อยให้สกปรกนะ เฮ้ยหยุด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 เลยคุณหยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นแหละเข้ามาทำไม
ทำไมผมจะเข้าไม่ได้ ผมจะมาซื้อน้ำแล้วก็เอาเศษอาหารที่เหลือ
อีไม่ได้ออกไปสกปรก พวกเล่ร่อน เข้ามาทำไมเนี่ยลูกค้าฉันไม่กล้าเข้าร้านออกไปเลย
ถ้าไม่ให้ผมเข้าไปเอาเศษอาหาร แล้วหมาที่มันอยู่หน้าปากซอยอ่ะ มันจะเอาอะไรกินน่ะ
อุ้ยฉันไม่รู้อันนั้นมันเรื่องของแกก็พวกเดียวกันนี่ออกไปสกปรกอีเสื้อก็ขาดมอมแมม ออกไปสิ พวกเล่ร่อนเนี่ย เสร็จยังเสร็จยังตรงเนี้ย
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ด้านหลังดูหรือยัง
เอ่อครับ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 
อย่าให้เหลือเลยนะฝุ่นอะ
ได้ครับ
ออกให้หมดเลยนะ ความเรียบร้อยตรงนั้นล่ะ ดูให้มันดี
ครับครับ
อ้าว นี่
ขอโทษครับ
ไม่มีมารยาททำเบาๆ
นี่ครับคุณน็อต
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่แกแกมีสิทธิ์อะไรมานั่งในร้านอาหารเนี่ยฮะใครใครอนุญาตให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาใคร
ทำไมผมต้องขออนุญาตใครด้วย ในเมื่อผมเป็นเจ้าของร้านนี้
สภาพอย่างแกนี่นะเป็นเจ้าของโรงเจ้าของร้าน เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วโอ้ยไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย โธ่อี
สภาพแบบนี้แล้วทำไมครับ พี่น็อตเขาเป็นพี่ชายแท้ๆของผม ซึ่งตอนเนี้ยเขายกร้านนี้ให้ผมดูแลต่อ
แล้ว ทำไมแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วก็ ทำตัวแบบเป็นคนเก็บขยะเร่ร่อนแบบนี้ล่ะคะ
และที่คุณเห็นพี่น็อตเขาแต่งตัวแบบเนี้ยเขาเป็นคนสมถะเขาไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วก็ทุกครั้งที่คุณเห็นเขามาเอาเศษอาหารนะครับ เขาเอาเศษอาหารพวกนั้นน่ะไปให้พวกหมาแมวจรจัด แล้วคุณเห็นขวดไหมครับที่เขาเก็บทุกครั้ง เขาไม่ได้เอาไปขายเอง เขาไปให้คนเร่ร่อนอีกทีนึงครับเผื่อคนอื่นเขาจะมีรายได้ต่อ เข้าใจนะครับ
อย่างนั้นหรอกเหรอคะ คุณน็อต ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ยโอ๊ยขอโทษนะคุณน็อตนะ
คุณไม่กลัวมือของคุณเลอะเหรอครับ คุณก็มีดีแค่ปาก พี่ขอผ้าคีริ้วหน่อย
ครับผมได้ครับ นี่ครับคุณ
คุณเห็นผ้าคีริ้วนี่ไหม มันทั้งเลอะทั้งขาด แต่มันยังสะอาดกว่าใจคุณอีก ผมไล่คุณออก
อ๋อคุณน็อตค่ะ ขอโทษนะคะคุณน็อตเออ ภูมิ
ฝากไว้นะครับได้ครับ
เออ เอา อะไรอ่ะ พี่
ครับ
ทำความสะอาดเสร็จหรือยัง
คุณไม่ใช่ผู้จัดการร้านนี้แล้วนะครับ
เออ เออ อะไรเนี่ย ก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องงอเลย